โอ้ยขนุ่มจะปูยาเนี่ย75 ปีแล้ว เอาไม้ขายมาต้อยห้ามกูก็ยังนอนให้สู่ต้อยแล้วกูขาด
โอ้ยหาบ่มีเวเขาก็เป็นบ้าเป็นจ้อยหามเจ้าพี่ให้เว
ต้อยห้าม
เอ้ย
เห็นคนไหม
บ่มาจะเมาในบ้าน ตาตา เนาะเพิ่นเอิ้นอย่าเมา อย่าเมา
ใหญ่เลยคือว่าเข้ามาเอาเธอนึงแล้วเข้ามาเธอนึงเลยในบุญ
แม่ให้ใช้ถุงยางมันบ่ใช่ โอ้ย
ชื่ออันนี้ทุกคน
อืมตอนนั้นน่ะ
ทง5,000 กีบ
มากยังเกิด
หมักบวบ
หมกบวบมันจะไหน
ถือขนาด
ถึงเนาะ
จะกินข้าวเมาบ่ได้กินซ้ำ เออถือว่ะ
ไม่เขาขาย เฮ็ดยังเกิด
เห็ดบด
เฮ็ดหมดมีบ่อยู่บ้าน
เห็ดบด ข้าวหน่อไม้หมักดินไม้
อืมประชาชนเป็นเอาผลกระปุผลผลิต
มื้ออื่นเช้าจริงเขาจะเปิดตลาด อันนั้นเลย
คือมาขายไว้แต่
เอ้าเขามาขายไหมบางคนเขา
เขานอนอยู่นี่บ่เออถือเสือถือหยังมานอนนี่เนาะ
บางคนเขาซื้อเขามาซื้อตอนแรงนี่
เออ
สิเลาะบ่เลาะบ่
นี่คือเขามาถือเสือถือหมอนมานอนถ่ายอยู่นี่เนาะ
คนบ้านไก่เด้
โอเค
เด้ขายเสื้อผ้า
รอบมันเข้ามาบ่
บ่มีดอกมื้ออื่นพุ่นแหละเด้
เอิ้นเพิ่น
หมากเดยวะ เจ้าขายหมากเดย เด้